ถ้าอวัยวะในร่างกายเราพูดได้ มันคงจะขอให้เราทำแบบนี้ โดยเฉพาะคนที่เป็นไทรอยด์เพราะต่อมไทรอยด์มีส่วนเกี่ยวข้องกับเกือบทุกระบบและอวัยวะต่างๆในร่างกายครับ อวัยวะแรกคือตับ ทำหน้าที่ล้างสารพิษให้กับเราทุกวัน แค่เดินช้าๆ หรือวิ่งเบาๆ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ตับก็จะทำงานได้ดีขึ้น ล้างของเสียได้ไว แถมยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายด้วยครับ อวัยวะที่สองคือไต ช่วยกรองของเสียออกจากร่างกาย แค่ขยับตัวนิดหน่อยด้วยการสควอตวันละสิบครั้ง หรือกระโดดเชือกสักสองนาที ก็จะทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น และไตก็จะทำงานดีขึ้นด้วย อวัยวะที่สามคือสมอง สมองทำงานหนักกว่าที่เราคิด ลองหายใจลึกๆ หรือทำสมาธิ ห้า นาทีต่อวัน สมองจะได้พักบ้าง คิดอะไรได้ไวขึ้น จะได้ไม่ต้องติดอยู่กับความเครียดทั้งวัน อวัยวะที่สี่คือกระเพาะอาหาร มันย่อยอาหารให้กับเราทุกวัน ลองออกกำลังหน้าท้องบ้าง เช่นแพลงก์วันละนิด จะช่วยย่อยให้ดีขึ้น ไม่แน่น ไม่อืด และช่วยให้หน้าท้องแบนขึ้นด้วย อวัยวะที่ห้าคือลำไส้ ช่วยย่อยอาหารและขับของเสีย ลองบิดตัวหรือยืดตัวเบาๆทุกวัน จะช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้น ไม่ท้องอืด ไม่ท้องแน่น อวัยวะที่หกคือหัวใจ หัวใจเราเต้นทั้งวัน ไม่เคยได้หยุดพักผ่อนเลย แค่คาร์ดิโอเบาๆ หรือปั่นจักรยานวันละ ยี่สิบ นาที สัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง หัวใจก็จะแข็งแรงและมีความสุขมากๆ อวัยวะที่เจ็ดคือกระดูก กระดูกคือโครงสร้างของทางร่างกายเรา แค่ออกกำลังแรงต้านหรือยกน้ำหนักเบาๆ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จะช่วยให้กระดูกแข็งแรงขึ้น และยืนตัวตรงได้อย่างมั่นใจ อวัยวะที่แปดคือดวงตา บางคนใช้ตามองจอทั้งวัน พักสายตาบ้าง ด้วยการหมุนตาเบาๆ หรือมองออกไปไกลๆ ทุกๆ ยี่สิบ นาที อาจจะใช้เวลาครั้งละ ยี่สิบ วิ เพื่อสายตาจะได้พักผ่อนบ้าง และอวัยวะสุดท้ายคือผิวหนัง ผิวหนังจะหายใจผ่านรูขุมขน แค่ขยับจนเหงื่อออกบ้าง สัปดาห์ละ สามถึงสี่ วัน ผิวหนังจะเปล่งประกาย ใสขึ้น และหายใจได้ดีขึ้น ทุกอวัยวะมีท่าที่ชอบ แค่เราขยับให้ถูกจุด ร่างกายเราก็จะแฮปปี้ขึ้นเยอะ อย่ารอให้ร่างกายพัง แล้วค่อยเริ่มดูแลนะครับ ลองเอาไปขยับปรับวันละนิดดูนะครับ